สวัสดีครับ วันนี้เรามาทำ quest ค้าขายเป็น Rare Quest นะครับ ไปที่โรงแรมในเมืองลอนดอนนะครับ รสชาติของ บ้านเกิดเมืองนอน อาหารบ้านเกิดเมืองนอนหรือเปล่า โอ้ เจ้าของโรงแรมว่า ฉันเสียใจจริงๆ ฉันที่ต้องเป็นอย่างนี้เนี่ย โอ้ โอ้ มา มาฟังฉัน โอ้ มีแขกอยู่ที่โรงแรมนะ เป็นสุภาพบุรุษ มาจากอิตาลี อ่า ใครเนี่ย ฉันต้องการให้เขา พึงพอใจแต่ว่า ฉันไม่เคยทำสำเร็จเลย อ่า ผมเล่นเป็นมิรันดาก็ ถามว่า เหมือนจะมีปัญหาอะไรใช่ไหมคะอืม ใช่เลย เขาพึงพอใจทุกสิ่งยกเว้นอะไรอะ อาหารของเรา ยกเว้นอาหารของเรา แต่ ฉันมีหลายอย่างที่อยากจะพูดนะ อะไรเนี่ย เราทำงานของเราอย่างดีที่สุด เราซื้อ ของให้เขาทุกอย่างเลย โอ้ปลาซาดีน ชิ้นปลาซาดีน แล้วก็ปลาไหลเนาะ ปลาไหลด้วย โอ้ แต่ว่าแขกคนนี้ดูเหมือน จะชอบบ่นแล้วก็พูดว่า เขาต้อง ออกมาจาก ประเทศนี้แล้วล่ะ เท่าที่จะเป็นไปได้ ดังนั้นก็กลับไปที่เตียงนอนของเขา เขาบอกว่าอาหารที่อังกฤษน่ากลัว <laughs> ไม่ชอบอาหารอังกฤษเหรอ แล้วก็ เขารักอาหารที่บ้านเกิดเมืองนอนเขาอืม อาหารจาก บ้านเหรอ น่าจะเป็นพิซซ่านะ ซึ่ง ทำจากแป้งสาลี เขาเหมือนกับต้องการจะ ทานสิ่งนี้ แต่ว่า ฉันจะทำอย่างไรดี เขาเป็นแขกของพวกเรา ดังนั้นฉันต้องการความช่วยเหลือจากคุณ คุณสามารถนำ พิซซ่า เอ่อนำพาสต้ามาได้ไหม เออ ไม่มีปัญหาค่ะ โอ้ ขอบคุณค่ะ ฉันกำลังคอยคุณอยู่นะ โอ้ ฉันลืมเรื่องเกี่ยวกับพาสต้า
Hello, welcome to our tavern.
<laughs> ต้องไปดูสิพาสต้าอยู่ตรงไหน อ่า เราต้องไปเอาพาสต้าก็อยู่ตรงเมดิเตอร์เรเนียนนะครับ มาที่เมืองลอนดอนจำนวนสิบหน่วย ผมไปเอาพาสต้ามาจากทางตอนใต้ของเนเปิลทางนู้นนะครับ ก็นำมาที่เมืองลอนดอนแล้วครับ ไปส่งให้ที่โรงแรมเลยครับอ่า คุณนำส่งพาสต้ามาให้แล้วเหรอ เอาส่งให้เลย โอ้ นี่คือพาสต้าที่เขาหมายถึง เขาจะกัด <laughs> จานของเราหมดแล้ว เอาละ ได้เรียบร้อยแล้ว เราจะทำเป็นอาหารให้เขาเดี๋ยวนี้เลย รอสักครู่นะ หลายนาทีต่อมา โอ้ มันไม่แฟร์เลย ไม่แฟร์ เกิดอะไรขึ้นเหรอ มีอะไรผิดปกติเลยคะ เขาบอกฉันให้ต้มมันลงมาในน้ำ แต่ฉันทำแต่ว่าเขาขู่ฉันเหรอ แล้วก็อาหารนั้นดูเหมือนไม่อร่อยเหรอ เออ เขาไม่สามารถกินพาสต้าที่ปราศจากชีสสด โอ้ ต้องไปเอาชีสมาให้เขา ฉันก็เลยมาที่นี่อีกครั้ง แล้วก็อยากจะเห็นว่ามันจะเสร็จสิ้นนะ โปรดนำเนยมาให้ฉันสักหน่อยนะ ไม่มีปัญหาค่ะ ขอบคุณมากค่ะ นั่นก็เป็นโอกาสของเราแล้วที่จะเบรกด้วย โอ้ อาหารแบบอังกฤษ <laughs> ซึ่งไม่เร็วหรอกในการทำอาหารนะ อืม
Hello,
โอเค เดี๋ยวขอดู quest อ่า เราต้องไปเอาเนยมาให้ที่โรงแรมจำนวนสิบหน่วยอะครับ หาเนยมาให้สิบหน่วยแล้วครับ ก็นำส่งไปที่โรงแรมนะครับ อ่า คุณกลับมาแล้ว นำเอาเนยมาหรือเปล่า เอาให้เขาเลย เนยหาไม่ยากครับ อยู่ใกล้ๆนี่เอง เมืองใกล้ๆ อ๋อ ขอบคุณมากเลยค่ะ ฉันนำไปทำอาหารเดี๋ยวนี้เลย แล้วจะกลับมานะ อย่าบอกว่าต้องไปเอาของอีกนะ <laughs> ผมทายว่าต้องไปเอาของอีก <laughs> อ่ะ ขอบคุณมากค่ะ ที่เป็นครั้งแรกที่เขา บอกว่าโอ้ ยินดี แล้วก็พูดอะไรเหรอ เขาพูดว่า คนอังกฤษทำอาหาร ที่ ยอดเยี่ยมไปเลย ในที่สุด <laughs> โอ้ ดีเลย ฉันก็ยอมรับมันนะ ซึ่งพาสต้านี้ก็ เป็นของที่ดีด้วย แต่ว่าอาหารอังกฤษเนี่ย ดี ดีเหมือนกันนะ แน่นอน เพราะพวกเราเป็น โอเค เคลียร์ quest แล้ว <laughs> โอ้ ดีมากๆ นึกว่าต้องไปหาอาหารอีก จบ quest อืม
I think this brought us a little closer.
โอ้ ได้หมื่นกว่า แล้วก็ fame หนึ่งพันกว่าแต้ม โอเค